สวัสดีครับวันนี้ แต่เช้าครับ หมูปิ้งครับหมูปิ้งเจ๊หน่อยครับ ไปไหนไม่ได้ครับถ่ายคลิป อยู่ที่บ้านครับ ช่วงนี้โควิด นี่ครับ นี่ครับเช้าตลาดเช้าหน้าบ้านครับ นี่ใส่บาตรครับ ใส่บาตร ใส่บาตรเรา ใส่บาตรตอนเช้าครับ ไม่เป็นไรให้ก่อนก็ได้ หน่อยที่หลังก็ได้เดี๋ยวก่อน ใส่บาตรตอนเช้าครับ มะม่วงมะม่วงก็มีครับมะม่วง นี่ครับมะม่วง สดๆจากบ้านครับ นี่ครับสดๆจากบ้านครับ มาเมื่อวานครับ นี่หมูปิ้งหมูปิ้งมีไก่ด้วยครับ ตลาดเช้า
ไก่ย่างไม้มะดัน
ไก่ย่างไม้มะดัน <laughs> ตลาดเช้า หน้าบ้านครับหน้าบ้านเราเอง เจ๊หน่อยหมูปิ้งครับ ใส่บาตรตอนเช้าครับ ใส่บาตรตอนเช้า ร้านผัก ผักที่บ้าน โควิดก็กลัวครับ อย่าลืมมาอุดหนุนหมูปิ้งนะครับ ท่านเรา ปิ้งย่าง ก็พอขายได้ครับ นี่ครับ ซื้อหมูปิ้งครับ
ไก่ไม่ขายขายแต่หมูอ่ะ
<laughs> หมูปิ้งหลวงพ่อมาแล้วใส่บาตรเร็วใส่บาตร ใส่บาตรครับนี่ครับ เช้า โอเคครับคลิปนี้ก็
ใส่บาตรเร็ว
ใส่บาตรเช้า ใครติดตามผมก็ขอให้รวยๆเฮงๆถูกลอตเตอรี่ ครับ สวัสดีครับผม